พามาดูกันต่อนะครับในยกถัดมา รชตะเกราะสีน้ำเงินครับส่วนอีกฝ่ายคือเด็กมหาลัยเกราะสีแดงครับตัวใหญ่มาก ซึ่งน้ำหนักเนี่ยมากกว่ารชตะโอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวารชตะ หลุดออกนอกสนามไปครับ คือถ้าเกิดหลุดออกนอกสนามก็ต้องโดนตัดแต้มครับ หน้าจอข้างหลังตรงที่ มีตัวเลขขึ้นนะครับอันนั้นคือแต้มนะครับ ตอนนี้4-3 รชตะตามอยู่นะครับ โอ้โห โอ้ยจะเตะหัวจริงๆเตะหัวไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นโอ้โห คลาสสำหรับมือใหม่ห้ามเตะหัวนะครับ ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าตอนนั้นรชตะอายุแค่14ปีนะครับเพิ่งฝึกเทควันโดได้แค่ไม่นานแค่แป๊บเดียว นี่เป็นแมตช์แรกๆที่เขาลงแข่งเลยนะครับ ก็เจอ งานยักษ์เลยครับเจอนักมวยที่มาลงแข่งเทควันโดครับ แต่การเตะทื่อๆแบบนี้ถ้ามาเตะณปัจจุบันใช้ไม่ได้ผลกับรชตะแล้วนะครับแต่เมื่อก่อนณตอนนั้นเนี่ยยังใช้ได้ผลกับเราอยู่นะครับ อันนี้กรรมการต้องปรึกษากันครับเวลาที่ เจอจังหวะที่ ก้ำกึ่งนะครับก็ต้องปรึกษากันว่าตกลงอะไรยังไง แต้มได้ใครอะไรยังไงตรงไหนฟาวหรือเปล่าอ่ะต่อครับ เอ้ายัดเข่าครับแทงเข่าเฉยคือติดนิสัยมวยไทยมาครับ ตอนนั้นเพิ่งหัดครับเพิ่งหัดเทควันโดเลยติดนิสัยมวยไทย <laughs> แทงเข่าซะงั้น โอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวารชตะก็พยายามตั้งรับเอาไม่อยู่แล้วครับ หลุดออกนอกสนามมาก่อน แหม ไอ้ลูกแบบนี้ก็ เตะซ้ายสอดขวาแบบนี้ถ้าเป็นปัจจุบันอย่าหวังว่าจะได้กินครับใช้ไม่ได้ผลครับไม่มีประโยชน์ถ้าใช้ณปัจจุบันนะ แต่ในตอนนั้น รชตะยังไปไม่ถูกครับ ไม่รู้ว่าจะสวนยังไงไม่รู้ว่าจะป้องกันยังไงนี่ตอนนี้เริ่มเจ็บนะครับเริ่มบาดเจ็บที่ขา ซึ่ง เจอเด็กมหาลัยที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ เหนื่อยแล้วครับ กดหัวใจกดติดตามดูต่อใต้คอมเมนต์ครับ